สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel ค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดเจ้าพระยาค่ะ มาดูกันว่าในตลาดขายอะไรบ้างนะ ตลาดเจ้าพระยาอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดก่อน คนเยอะมากเลย ตอนนี้ที่มาเป็นเวลาใกล้ๆ5 โมงเย็นแล้วแหละ แสงแดดก็ยังแรงอยู่นะ เขาก็เลยปิดผ้าใบลงมาหมดเลยเห็นไหม แต่ก็จะมีร้านค้าเยอะอยู่ในนี้นะคะ ก็เป็นแผงตลาดทั่วไปนะ เหมือนกับว่าเดี๋ยวเราจะได้ที่จอดแล้วนะคะ รอสักแป๊บหนึ่ง ถอยหลังได้ไหม นี่คนนี้กำลังจะออกนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ที่จอดแล้ว แต๊ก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  รออีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมข้างในตลาดกันว่า เป็นยังไงบ้างตลาดยุคโควิด แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครติดเชื้อแล้วนะ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้ว ผู้คนก็ออกมาใช้ชีวิตกันตาม เกือบจะปกติแล้วนะคะ แต่แค่ทุกคนก็จะป้องกันตัวเองนะ ใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ เห็นไหมมีรถคันหนึ่งออกแล้ว จะย้อนนิดนึง ย้อนแสงนิดนึง ไม่เป็นไรนะ นี่ไง เดี๋ยวเราก็จะ จอดต่อจากเขาคนนี้ได้เลย แล้วเราก็จะไป เดินชมตลาดกันนะคะ อ้าว ทำไมล่ะ นี่ไง ได้ที่จอดแล้ว ได้ที่จอดแล้ว ย้อนแสง ย้อนแสง ดูพระอาทิตย์สิ เห็นไหม อ่ะ ลงแล้วนะคะ ลงแล้ว ลงแล้วนะคะ อุ๊ย อึ๊บ <laughs> ป่ะ ไปเที่ยวตลาดเจ้าพระยากันค่ะ อึก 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 มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ไปดูตลาดเจ้าพระยากันค่ะ ทางเข้านะคะ ทางเข้า ก็จะมีเนี่ยค่ะ ถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ เข้าไม่ได้เลยค่ะ
มือเช็ดเครื่องเลยค่ะ เครื่องจะได้อ่านเร็วๆนะคะ จ้า
ก็จะมีให้เราเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ นี่ค่ะ ก็คือตลาดสดของประเทศไทยนะคะทุกคน ตลาดสดของประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องยืนตรงไหนอะไรยังไงนะคะ นี่ค่ะ เป็นพริกแกงหลากหลายอย่าง มาดูตลาดกันค่ะ นะคะ มาดูตลาดกันนี่ค่ะ หน่อไม้ สตอ ผักต่างๆ ทางเดิน ผู้คนเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ผักนะคะ ผักทั้งนั้นเลยเห็นไหม หลากหลายนะคะ คนก็จะป้องกันตัวเองใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ
ผักไหมจ้าพี่จ๋าหาอะไรคะถามได้นะคะ
10 บาท 10 บาท 10 บาท มาเที่ยวตลาดกัน เที่ยวตลาดกันนะคะ ใครจะซื้ออะไรบ้าง
เหม็นคาวไหมไม่เหม็น
ไข่ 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 นะคะ จริงๆแล้วตั้งใจจะมาซื้ออาหาร เหนือนะ เขาจะมีอาหารเหนืออร่อยมากเลยที่ตลาดแห่งนี้ แต่ปรากฏว่าเขาปิดอ่ะ เขาปิดอยู่เลยอ่ะ มีอาหารสดด้วยเห็นไหม สดก็มี สดก็มี แห้งก็มี ผักก็มี นะคะ โอ้โอสำเร็จรูปก็มีนะคะทุกคน สำเร็จรูปก็มีค่ะ ผู้คนก็เยอะแยะมากมาย ทุกคนก็ยังสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ สวมหน้ากากอนามัยกันอยู่ นะคะทุกคน น่ากินไหมล่ะ น่ากินไหมล่ะ นี่ หลนหลนหลน หลนปูหลนเต้าเจี้ยวนะคะ ของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ชอบไหมชอบไหม ขนมมีของคาวมีนะคะ ของคาวมีนะคะของหวานมีพริกมี แคบหมูก็มีด้วยค่ะ <chuckles> โอเคนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะมี นะคะ <chuckles> จะมีพริกต่างๆนะคะน้ำพริกต่างๆนะคะก็จะมีนะคะ <chuckles> ค่ะ นะคะก็จะมีอยู่นะคะ น้ำพริกต่างๆเห็นไหมน่ากินหรือเปล่าล่ะ ก็ต้องทำเองกันเลยนะเนี่ยและทุกร้านนะคะก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการให้เราด้วยนะคะ ไปดูซิว่ามีอะไรน่ากินอีกที่ตลาดนี้นี่ตลาดเจ้าพระยาอย่าลืมนะ นี่ของหวานของหวานอย่าลืมนะ ต้องมีนะคะ ปลา กุ้ง อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะกุ้งทอดกุ้งทอดเห็นปะล่ะ ไปดู กับข้าวเห็นปะกับข้าวก็มีด้วย กับข้าวสำเร็จ โอ้โห แทบไม่ต้องทำกันให้เมื่อยเลยนะคะปลาทูค่ะปลาทูค่ะ ปลาทู นะคะ มีอันนี้ด้วยค่ะวุ้นวุ้นวุ้นเดี๋ยวจะพาไปดูวุ้นนะพาไปดูวุ้นพาไปดูวุ้นนี่ค่ะนี่ค่ะ วุ้นน่ากินมากเลยเห็นไหมวุ้นกะทิอะค่ะน่ากินมากเลยเห็นปะ เห็นปะ น่ากินไหมล่ะ ป้าก็ชอบทำวุ้นนะ แต่ว่า ซื้อไปสักก้อนหนึ่งก็คือไม่ต้องไปทำแล้วขี้เกียจขี้เกียจ อร่อยไหมล่ะ ก็จะเป็นนี่เขาบอกว่าเขาชื่อวุ้นเป็ดนะคะวุ้นเป็ด ก็คือว่าตัวเขาจะเป็นเป็ดค่ะจะเป็นเป็ดเห็นไหมสวยไหมล่ะ นะคะ ก็จะมี หลากหลายมากเลยทุกคน น่ากินน่ากินนะคะ ไปดูก่อนนี่เนี่ยกุ้งทอดกุ้งทอดตะกี้อะที่เป็นแพๆนะคะ ก็น่ากินมากค่ะ อะไรอะไรก็น่ากินไปหมดนะป้า ใช่ไหมล่ะก็มันน่ากินจริงๆขาหมูขาหมูขาหมูของชอบของป้าเลย อันนี้คือของชอบของป้าเลยขาหมูนะคะ อายอายแล้วมีนี่จะบอกว่า ไม่พลาดเลยคืออันนี้ค่ะ อร่อยมากๆนะคะอันนี้ก็คืออร่อยมากๆเลยดูสิ หิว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  หิวไหมล่ะหิวไหมล่ะ ไปไป กินน้ำกันสักหน่อยหนึ่งนมข้าวโพด20 บาท20 บาทนะจ๊ะ20 บาทนะจ๊ะ ไปไปดูอะไรต่อดี หอยหอยหอยก็มาหอยก็มา ยำหอยดองยำหอยดอง กุ้งกุ้งกุ้ง ปูม้าปูม้าเฮ้ยเฮ้ย จี๊ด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 ลูกชิ้นปิ้งมีหมดนะจ๊ะมีหมดนะจ๊ะ
ให้คุณกินอะไรลูก
แล้วเราก็จะมาดูอันนี้ค่ะ กับข้าวข้าวต้มอีกแล้วของชอบของป้าเลย ของชอบของป้าเลยนะคะ นี่แม่ค้าก็จะป้องกันหมดนะคะใส่หน้ากากอนามัย ใส่ถุงมือด้วยนะคะเรียบร้อยเลยนะคะ ป้องกันปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็มีเป็ดด้วยเป็ดด้วยเอาเป็ดด้วยเอาเป็ดด้วย โอ้ยโอ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน อวบอวบนะเป็ดอวบอวบเห็นไหมล่ะเป็ดอวบอวบเช่นนี้เช่นนี้ เอ้ยเอ้ย เรียบร้อยจัดไป จัดไปเลยนะคะ สารพัดหลากหลายนะทุกคนดูสิแล้วทางเดินเขาก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะแผงเขาอะ เขาก็จัดแบบเป็นระเบียบนะคะ ผู้คนก็จะเยอะแยะมากมายใช้ชีวิตกันเกือบเป็นปกติหรือเรียกได้ว่าปกติก็ว่าได้นะตอนนี้ นี่คือกาแฟกาแฟกาแฟทั้งหลายแหละ มีหมดมีหมดมีหมด มาที่เดียวอ่ะ ครบเลย อยากไหว้พระใช่ไหมล่ะอยากไหว้พระไหมล่ะ มีดอกไม้ด้วยนะจ๊ะนี่จัดไว้ให้เสร็จสรรพสำหรับไหว้พระได้เลย ไหว้พระก็ได้ประดับก็ได้นะจ๊ะ เออ ผลไม้ผลไม้บ้างผลไม้บ้าง เออน่ากินไหมล่ะ น่ากินไหมล่ะน่ากินไหมล่ะ มามามา present present นะคะพ่อค้าก็ present นะคะส้ม ลำไย สารพัดหลากหลายผลไม้ต่างๆนานานะคะ ก็มีหมดเลยนะคะ องุ่นนะคะองุ่นนะคะองุ่นก็มี และนี่ก็คืออินทผลัมค่ะ อินทผลัมสดนะกำลังฮิตอยู่ในขณะนี้เลย นะเขาบอกว่าพันบาฮีและบาฮีบาฮี399 บาทนะคะ399 บาทนะคะ แล้วก็มีลองกองลองกองนะคะพ่อค้าก็จะฮัลโหลฮัลโหลกับป้าอีกแล้วนะอะไรเนี่ยชมพู่ชมพู่ชมพู่ สาลี่สาลี่สาลี่เท่าไหร่สาลี่เท่าไหร่โลละ50 บาทโลละ50 บาททุกคน แล้วก็นี่ค่ะแก้วมังกรแก้วมังกร40 บาทผลไม้ต่างประเทศเราก็มีนะ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเรานั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ป้าชอบมากที่สุดคือ กระยาสารทน้ำอ้อยของเรานั่นเองนะ ชอบไปกินตอนไลฟ์สดบ่อยๆกล้วยน้ำว้าอบ มีให้ชิมด้วยนะมีให้ชิมด้วย แล้วก็อินทผลัมสตรอเบอรี่ก็มีนะคะ อ้าวเป็นผลไม้อยู่ดีๆปลาซะงั้นนี่มีทุกอย่างนะคะร้านนี้ ปลาแห้งทั้งหลายไม่ใช่ปลาแห้งเขาเรียกว่าปลาอะไรปลากรอบๆอ่ะ ซิ้วแก้วซิ้วแก้ว แก้วเค็มแก้วเค็มอย่างนี้นะคะ น่ากินเนาะ น่ากินทุกสิ่งอ่ะทุกสิ่งอ่ะทุกสิ่งจริงๆ ป้าแอบเห็นอันนี้ด้วย พันสุมาลีนะเขาบอกว่าอร่อยมาก70 บาท70 บาทโลละโลละ ไปดูขนมกันขนมก็มีขนมก็มี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปดูขนมกันก่อน ขนมเค้กก็มีบริการนะจ๊ะ เห็นไหมล่ะมีทุกสิ่งนะจ๊ะเค้กเคิร์กเขาบอกสั่งได้นะคะล่วงหน้า2 วันจ้ะล่วงหน้า2 วัน ขนมนมเนยพอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วแหละป้าเริ่มหิวแล้วซื้อของได้ พอประมาณแล้วล่ะนะคะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะได้อะไรกันบ้างจ๊ะเรียบร้อยไหมจบเนาะจบเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ